ยีราฟป่าลดจำนวน ฮวบลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดห้า สัตว์คอยาวที่ถูกคิดว่ามีจำนวนมากในธรรมชาติกำลังตกอยู่ในอันตราย สหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือ ไอ ยู ซี เอ็น กล่าวว่าจำนวนของยีราฟในป่าได้ลดลงประมาณร้อยละสี่สิบในช่วงสามทศวรรษที่ผ่านมา ยีราฟ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สูงที่สุดในโลก ส่วนใหญ่จะถูกพบในภาคใต้และภาคตะวันออกของทวีปแอฟริกา ส่วนในภาคตะวันตกและภาคกลางของแอฟริกาจะพบได้บ้างเล็กน้อย ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า มีจำนวนยีราฟประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ตัวในป่า แต่ตัวเลขนี้ลดลงไม่ถึง เก้าหมื่นแปดพัน ตัวในขณะนี้ อย่างไรก็ตาม จากสายพันธุ์ย่อย เก้า สายพันธุ์ของยีราฟ สาม สายพันธุ์ได้เพิ่มขึ้น และ หนึ่ง สายพันธุ์มีจำนวนคงที่ แม้ว่าสายพันธุ์ส่วนที่เหลือจะลดจำนวนลงเรื่อยๆ ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของยีราฟ ก็คือการบุกรุกของมนุษย์ การรุกล้ำทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกมันเพื่อเศรษฐกิจอย่างเช่นการทำเหมืองแร่ หรือการทำสงคราม ไอ ยู ซี เอ็น ได้อัปเดตรายชื่อในบัญชีแดงของสหภาพ และจัดประเภทยีราฟให้มีความเสี่ยง ซึ่งหมายถึงสายพันธุ์นี้มีความเสี่ยงสูงต่อการสูญพันธุ์ไปจากป่า